เรื่องนี้ไปดูมหกรรมยิ่งใหญ่ระดับรางวัล งานนี้มโหฬารบอกเลย
ผมสลาวิน สุสิงห์ จังหวัดนครพนม การจุดบั้งไฟในงานบุญบั้งไฟ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง บั้งไฟของไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก นาซาถึงกับพะวง จีนถึงกับระแวง รัสเซียถึงกับผวา ใครก็รู้ว่าศักยภาพเราขนาดไหน
ไปครับไป
นี่จุดแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปไหน ไปไหน ไปไหนวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พี่บั้งไฟทำไมพี่ไม่ขึ้นน่ะ
เฮ้ยพี่แค่อุ่นเครื่อง
อ๋อ รุ่นใหญ่นี่เขาต้องอุ่นเครื่อง
ใช่ใจเย็นๆใจเย็นๆเราดีเนี่ยเราต้องรอนานหน่อย
โหพี่ เฮ้ยนานจนคนเขาแตกตื่นแล้วเนี่ยเขากลัวพี่ด้วยอ่ะ
อย่ากลัวอย่ากลัวพี่เผาหัวอยู่เห็นมากควันดำปีเลย
ผมว่าลักษณะนี้พี่ไม่น่าจะไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้ยอย่าดูถูกพี่นั่น ดูไฟพี่แลบแป๊บๆออกมาแล้วเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย ไฟนี้มันเป็นไฟเฮือกสุดท้ายมั้งเนี่ยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่เดี๋ยวพี่จะพังงาดขึ้นไป
พี่ ลักษณะมันสะอึกสะอึกผมว่าพี่หมดแล้วล่ะ
หมดที่ไหนเราเฮ้ย ทั้งไฟทั้งควันยังเต็ม
ที่อยู่เลยเฮ้ยแต่ท้ายพี่หมดแล้วนะ
เฮ้ยท้ายหมดใช่ปะ งั้นพี่ขึ้นหัวแทนนั่นนั่นนั่นควันพี่ออกหัวแล้วเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยพี่บั้งไฟควันมันต้องออกจากทางท้ายดิ
เฮ้ยของพี่บั้งพิเศษน้องควันต้องออกหัวแทน
มันใช่เหรอพี่
ใช่สิ ของคนอื่นเนี่ยมันธรรมดาไฟออกท้ายของพี่เนี่ยพิเศษไฟออกหัว
ปกติบั้งไฟนี่ไฟออกท้ายนะพี่ มันต้องพุ่งขึ้นข้างบน แล้วนี่พี่ไฟออกหัวหมายความว่า
<laughs> พี่ก็พุ่งลงข้างล่างนี่ล่ะ
อ้าวพี่จริงเปล่า
จริงนี่ไงเป็นไง ไม่เห็นนะดิเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว พี่ยังมีฤทธิ์เห็นไหมเห็นไหม
อย่างนี้เรียกว่ามีฤทธิ์เหรอบ้านผมไม่เรียกมีฤทธิ์
โอ้ยแล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกอนาถนะพี่
อภิโท โอทำไมอนาถแบบนั้น อยากจะเห็นเป็นอะไรที่ดีกว่านั้นเจ็บช้ำใจตรม
พี่อนาถจริง
ระทมอุราปวดร้าว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
บั้งไฟไม่ขึ้น มีไฟลุกติดออกหัว บั้งไฟตกลงที่พื้นพุ่งลงที่พื้นแทน
เขามีบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน แต่เนี่ยบั้งไฟเกษียณหมดไฟแล้วเนี่ย
ขอขอบคุณคุณสราวินสุสิงห์จังหวัดนครพนม เรื่องบั้งไฟเผาหัว